ร้านแว่นตามองเด้สวัสดีค่ะ ขอแนะนำพิกัดร้านแว่นตามองเด้สาขามวกเหล็กจังหวัดสระบุรี หากเริ่มต้นจากหอนาฬิกาหน้าตลาดโต้รุ่งมวกเหล็ก ให้ขับเบี่ยงขวามาเล็กน้อย เข้าถนนซอยศาลเจ้ามวกเหล็ก ไปต่ออีกประมาณ สี่ร้อย เมตร จะเจอทางรถไฟ ขับตามทางมาประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะเจอร้านแว่นตามองเด้ สาขามวกเหล็กจังหวัดสระบุรีอยู่ขวามือ หรือสังเกตง่ายๆ อยู่ตรงข้ามกับร้านสยามชัยนั่นเองค่ะ ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นกรอบพร้อมเลนส์ multi-coat เริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท กรอบแว่นมีให้เลือกหลากหลายแบรนด์ดังหลากหลายรูปทรง บริการตรวจวัดค่าสายตาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมรับคำแนะนำปรึกษาปัญหาค่าสายตาจากนักทัศนมาตรโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และยังมี บี แวค Warranty การรับประกันที่ครอบคลุมที่สุดปัญหาค่าสายตาไว้ใจให้มองเด้ดูแลนะคะ แล้วพบกันนะคะที่มองเด้